แล้วก็ลงเป็นขิงต้นหอมลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาเติมเป็นน้ำส้ม แล้วเราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะ ลงไปเลยหมูสามชั้นลงไปเลยนะฮะ ต้มหมูของเราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้านาทีอยู่ที่ความหนาของหมูสามชั้นของเรานะครับเราก็จะมา บั้งก่อนนะครับกรีดลงไปบนด้านเนื้อของหมูสามชั้นนี้นะครับ เป็นร่องอย่างนี้นะครับ เวลาเราหมักรสชาติจะได้เข้าไปถึงข้างในได้นะครับ เราก็มาแทงกันเลยครับนี่นะฮะท่านผู้ชมไม่มีก็อย่างที่บอกเลยซ่อมนะครับท่านผู้ชม ซ่อมก็ได้มีดปลายแหลมก็ได้นะครับ แทงทั่วๆนะครับ มันก็จะ ออกมาอย่างนี้นะครับ หมูอ่าหมูสามชั้นเราก็จะเวลาผึ่งก็จะแห้งเร็วนะครับ เราก็มา ลงเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ รีดรีดออกมาอย่างนี้นะครับ ให้แบบน้ำส้มของเราซึมเข้าไปในตามรูที่เราแทงนี้นะครับ เราก็มาลงเป็นเกลือนะครับ ลงไป พอประมาณนะครับสำหรับเกลือนะฮะ รวมถึงผงปรุงรสด้วยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ลงไป เพิ่มความนัว เราก็ใช้เป็นเหล็ก ของเรานะครับ เสียบผ่านเข้าไปด้าน ข้างนี้นะครับ แล้วก็จะนำไปผึ่งแดดนะครับ ถ้าผู้ชมไม่มีอย่างที่บอกเลยก็ใช้เป็นตะแกรงนะฮะ วางตากได้นะครับก็จะผึ่งแดดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแดดจัดนะครับ สี่ถึงหก ชั่วโมง แล้วเราก็จะนำมาทอดกันนะครับใช้เป็นไฟ กลางในการทอดไปก่อนนะครับแล้วก็ลง หมูลงไปนะครับนี่นะฮะ สามารถใช้น้ำมันเก่าทอดได้นะครับแต่อย่าให้ ดำมากนะครับนี่นะครับ ค่อยไล่ไปนะครับ พอหนังหมูเริ่มพองอย่างนี้นะครับนี่นะครับเริ่มจะพองแล้วนะครับ แล้วก็มากลับเอาหนังหมูลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะทอดซ้ำแช่ไปอย่างนี้พอทอดมา สี่ถึงห้า นาทีนะครับแล้วก็ นะครับหมูเราก็ สีเริ่มได้แล้วก็พองแล้วนะฮะ ความกรอบก็เริ่มมานะครับแล้วเราก็จะใช้เป็นน้ำมันร้อนจัดในการทอดซ้ำลงไปในรอบ ที่สองนี้นะครับอ้าวลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ เพิ่มทั้งความกรอบแล้วก็เป็นการไล่น้ำมันด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่นะครับ ลงเป็นน้ำเปล่านะครับ ประมาณเท่ากันนะครับกับน้ำปลาท่านผู้ชมตัดลงไปครับพริกไทยนิดนึงเพิ่มความหอมนะครับ อ่าเราจะเอาแบบรสชาติแบบอ่อนๆของน้ำปลานะครับแล้วก็กลิ่นน้ำหอมของน้ำปลานะครับ